สวัสดีค่ะโรสนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับซีรีส์นิทานพันดาวด้วยนะคะ ที่ตอนนี้ได้รับรางวัลจากงาน Content Asia Award ปี 2021 นี้นะคะ สาขา Best LGBTQ+ Program Made in Asia ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ดีใจด้วย ดีใจมากๆเลย แล้วก็ปลื้มปริ่มมากๆในฐานะแฟนซีรีส์นะคะ ก็เชื่อว่าแฟนซีรีส์ยังดีใจขนาดนี้นะผู้กำกับนักแสดงทีมงานต่างๆ ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าผลงานที่ออกมาเนี่ยซีรีส์นิทานพันดาวเนี่ยเป็นซีรีส์ที่เรารอคอยมาเนิ่นนานเลยนะคะ แต่ว่าคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ จนตอนนี้เป็นซีรีส์ที่แบบอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ ผลงานที่ออกมาเนี่ยทำให้เห็นเลยว่าทุกคนนะทุ่มเทและตั้งใจมากที่จะทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาเลยนะคะ ก็ยินดีกับทุกๆ คนเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนเก่งมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าในอนาคตซีรีส์นิทานพันดาวจะได้รับรางวัลอื่นๆอีกนะคะ แล้วก็ในโอกาสที่ซีรีส์นิทานพันดาวได้รับรางวัลในครั้งนี้นะโรสก็เลยว่าจะขอย้อนกลับไปดูโมเมนต์ของนักแสดงนำเรื่องนี้ก็คือโมเมนต์ของพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ ก่อนที่เขาจะยกกองกันขึ้นไปถ่ายทำที่ภาคเหนือว่าเป็นยังไงบ้าง โมเมนต์เนี่ยที่โรสเอามาก็เป็นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นในงานสัปดาห์หนังสือนะคะ เมื่อวันที่ 3 ตุลาคมปีที่แล้วนะคะ ก็จะติดเป็นแฮชแท็กกาลครั้งหนึ่งกับนิทานพันดาว โดยภายในงานเนี่ยก็จะมีคุณแบคทีเรียที่เป็นผู้เขียนนิทานพันดาวนะคะ มีนักแสดงนำสองคนก็คือพี่เอิร์ธน้องมิก และก็ผู้กำกับก็คือพี่ออฟมาร่วมด้วยนะคะ โมเมนต์เกิดขึ้นก่อนที่จะขึ้นไปบนเวทีพบปะกับแฟนซีรีส์พบปะกับแฟนนิยายอีกนะคะ โมเมนต์นี้ก็คือเป็นโมเมนต์ที่พี่เอิร์ธอะ เปิดประตูให้น้องมิกเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆนะกับผู้ชายคนนี้เป็นทุกอย่างให้น้องมิกแล้ว เปิดประตูให้น้องมิกนะคะ ให้น้องมิกเดินนำออกไปก่อน ซึ่งการกระทำของพี่เอิร์ธจะมันอบอุ่นนะเรารู้สึกอะอบอุ่น แล้วก็ดูเป็นคนใส่ใจคนมากๆเลย เชื่อว่าน้องมิกก็น่าจะรู้สึกได้นะคะ ดูได้จากสายตาที่มองพี่เอิร์ธเนาะ <laughs> เสร็จแล้วก็เดินขึ้นเวทีไปด้วยกันเดินฝ่าฝูงคนผู้คนหลากหลายเดินไปด้วยกันเนาะแล้วพี่เอิร์ธเขาก็ปิดท้ายให้โอบหลังน้องไปให้แบบเดินไปดีๆ พอขึ้นไปบนเวทีนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าน้องมิกน่าจะตื่นเต้นด้วยความที่แบบน้องใหม่กับอะไรหลายๆอย่างซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของน้องมิกด้วยนะคะ ก็น่าจะยังคงตื่นเต้นแล้วเจอผู้คนเจอแฟนคลับเยอะๆอย่างเงี้ยก็น่าจะตื่นเต้นขึ้นไปอีกนะคะ ก็ดูได้จากการนั่งของน้องเนาะคือน้องจะนั่งเอนไปทางพี่เอิร์ธซะเยอะ ก็เชื่อว่าพี่เอิร์ธก็คงจะเป็น เรียกว่าอะไรอะความอุ่นใจของน้องแบบรู้สึกแบบอุ่นใจแล้วปลอดภัยรู้สึก safe ก็เลยเอนไปทางพี่เอิร์ธเยอะ หรือแม้ว่ายืนก็ตามถ้ายืนอยู่น้องมิกก็จะไปแอบอยู่ข้างหลังพี่เอิร์ธแบบแอบไปเยอะมากแอบอยู่ข้างหลังพี่เอิร์ธเหมือนกับขอแตะหน่อยจะได้แบบ อุ่นใจขึ้นนะคะเสร็จแล้วนะคะเขาก็ถามว่าบทหัวหน้าภูกับครูสีเทียนเนี่ยทำไมถึงเป็นพี่เอิร์ธกับน้องมิกนะคะซึ่งพี่ออฟผู้กำกับเขาก็บอกว่าบทเนี้ยก็ไม่ใช่ว่าจะให้พี่เอิร์ธเนี่ยได้ง่ายๆเลยนะเขาก็ดูพี่เอิร์ธกันมาแบบนานแล้วแหละดูมาหลายปีแล้วว่าเหมาะสมหรือเปล่าจนสุดท้ายในวันเกิดของพี่เอิร์ธซึ่งโรสเดาว่าน่าจะปี 2019 นะ พี่ออฟกับพี่เอิร์ธเนี่ยเขาก็ได้ไปดูละครเวทีด้วยกันเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันอีกทีนะคะซึ่งร้านอาหารที่ไปเนี่ยพี่เอิร์ธบอกว่ามันดูโรแมนติกยังไงไม่รู้อ่ะก็คือมันน่าจะแบบเพราะว่าเป็นวันเกิดพี่เอิร์ธด้วยแหละพี่ออฟเลยเลือกที่ที่แบบ special นะคะและสิ่งที่พี่ออฟให้นะคะเป็นของขวัญวันเกิดก็คือเป็นนิยายเรื่องนิทานพันดาวพร้อมด้วยพวงมาลัยนะคะวางอยู่ข้างบน <laughs> พี่ออฟบอกว่าเพิ่มความขลังโอเคให้กับพี่เอิร์ธนะคะแล้วบอกพี่เอิร์ธว่าพี่มีของขวัญที่น่าจะเป็นบทที่ดีที่สุดในชีวิตเอิร์ธให้เอิร์ธเล่นแล้วกันนะ คือแบบ ต้องขอบคุณพี่ออฟเลยนะที่แบบว่ายกบทนี้ให้กับพี่เอิร์ธอะเรารู้สึกว่าเป็นบทที่เหมาะกับพี่เอิร์ธและเป็นบทที่ทำให้หลายๆคนได้มารู้จักพี่เอิร์ธนะคะรวมทั้งโรสด้วยเช่นกันนะคะก็เป็นของขวัญที่ดีมากๆของพี่เอิร์ธจริงๆแต่แล้วนะคะในพวกเขาก็พูดถึงเรื่องบทครูเทียนนะบทครูเทียนเนี่ยพี่เอิร์ธอะเขาก็จะไป cast ให้ด้วยนะก็คือแบบมีคนมา cast บทนี้หลายคนพี่เอิร์ธเขาก็จะเข้าไปร่วมแบบ cast คู่ด้วยอะว่าเคมีเข้าไหม character เข้าไหมอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะหาคนที่เคมีเข้ากับพี่เอิร์ธที่สุดอันนี้พี่เอิร์ธเขาก็แบบอยากได้คนที่เคมีเข้ากับตัวเองมากที่สุดนะคะซึ่งพี่ออฟก็บอกว่ามารู้ที่หลังว่าพี่เอิร์ธกับน้องมิ้งเนี่ยเขาก็ไปคุยกันข้างหลังอะไปคุยกันมาแล้วอะไปถามกันมาก่อนนะคะก็คือพี่เอิร์ธอะเขาอะชวนน้องมิกอะมา cast เรื่องนี้นะแล้วก็เป็นเวลาเดียวกันประจวบเหมาะกับที่พี่ออฟอะก็สนใจน้องคนนี้นะสนใจแบบไปเจอในอินสตาแกรมอะไรเงี้ยก็มาถามพี่เอิร์ธว่ารู้จักคนนี้ไหมก็เรียกได้ว่าเป็น destiny ของทั้งสองคนเลยนะ
ไหนๆก็มาช้าแล้วเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยว พี่ออฟบอกเลยแล้วกันเขาก็วางหนังสือนิทานพันดาวมาแล้วก็มีพวงมาลัย
พวงมาลัย
พวงมาลัยคือแบบวางอยู่บนหนังสือผมว่า
ใช่
อันนี้พวงมาลัยอันนี้คืออะไรครับ มันทำพี่ออฟก็เลยบอกว่าเพื่อการดูให้มันขลังดูขลังมากสำหรับ3 ปีที่เขารอคอยมา
ใช่ใช่ใช่
ครับ
บอกเอิร์ธว่าเอิร์ธพี่มีของขวัญที่คิดว่าน่าจะเป็นบทที่ดีที่สุดในชีวิตเอิร์ธให้เอิร์ธเล่นแล้วกันนะสำหรับปีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับพร้อมกับพวงมาลัยครับตอนนี้ผมยังเก็บอยู่เลยนะพวงมาลัยอ่ะ
ก็บอกเขาพร้อมกับพวงมาลัย ไว้บูชา
ไอ้ผู้ชายครับ
ประทับใจมากเลยนะคะเนี่ย
ก็เลยได้เอิร์ธมานะครับในตอนนั้น
ครับ
จากนั้นโจทย์ยากอีกแล้วครับว่าแล้วใครจะมาเป็นครูสีเทียนของเรา
ใครจะเป็นเทียนใช่ไหม
ก็คิดอยู่แบบเหมือนกันครับว่าใช้เวลากับมันนานมากเหมือนกันแล้วก็ทำการพอรู้ว่าเราได้รับการอนุมัติทำเรื่องนี้แล้วเราพร้อมแล้วก็ casting นะครับ casting มากกว่า10คนนะครับคือ casting ทั้งน้องในค่ายเองนะครับหลายๆคน casting ทั้งจากคนนอกอะไรอย่างเงี้ยครับโดยที่ทุกคนที่มา casting อะครับ คือเอิร์ธก็จะเสนอตัวว่าแบบผมจะขอมา casting ด้วยเพราะว่าแบบเขาอยากรู้เหมือนกันว่าใครจะได้เป็นแล้วเขาก็
ครับ
มาให้ทุกครั้งอะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณสปิริตเขาด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ใช่ เราก็อยากรู้ว่าเอ้ย เราเล่นกับใครแล้วมันตรง character กับเทียนมากที่สุดแล้วก็เหมาะกับ เคมีกับเรามากที่สุดเลย
จนมาเจอคนที่มีเคมีดีที่สุดแล้วก็เราก็มารู้ทีหลังว่าจริงๆเขาแอบไปชวนกันหลังบ้านมาก่อน
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่า วันเดียวกันตอนคืนผมทักมิกไปว่าเอ้ยมันมีบทนี้นะตอนนี้ผู้กำกับเขากำลังหานักแสดงอยู่เป็นบทหลักอะไรเงี้ย แล้วก็ในขณะเดียวกันพี่ออฟก็ทักมาพอดีว่ารู้จักคนนี้ไหมไปเอามา cast หน่อย ผมก็เลยโทรหาพี่ออฟว่าเฮ้ย มัน
มันบุพเพสันนิวาสเหรอ
ตลกมาก ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้วันนี้ทานพันดาวเฮ้ย
มัน ไม่ใช่มันตกใจมากเพราะว่าไม่คิดว่าพี่ออฟจะจิ้มคนนี้มาให้เราให้เราแบบมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ หลายๆอย่างมันก็เป็น destiny เนาะเพราะว่าเราก็อ่านเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตาที่หลายๆอย่างมันก็มันก็ดีแล้วเราก็มารู้อีกทีหลังว่าจริงๆน้องสองคนน่ะเขารู้จักกันมาแบบก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่มัธยม
ก็เลย มัธยมครับตอนนั้นผมอยู่ปีหนึ่งแล้วมี
เลยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
มิกรู้จักพี่เอิร์ธตอนมิกอยู่ม.4 ครับ
พี่เอิร์ธกินเด็กวะคะ กินเด็กอะคะ
น่าจะเข้าปีที่7ที่8แล้วปะนะที่รู้จักกันมาอะไรเงี้ย
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีแบบให้ลองสลับบทกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้างให้พี่เอิร์ธเล่นบทครูเทียนให้น้องวิกเล่นบทหัวหน้าภูเออ <laughs> ซึ่งน้องวิกก็ดูแบบผมทำไม่ได้ผมทำไม่ได้
มองหน้ามองหน้า3 4ป่ะ inner มาก่อน อกผายไหล่ผึ่งแบบภูแบบหัวหน้าภูไป มา สมมตินี่เราต้องดูถูกเขาทันทีลูกคุณหนูชุดนักศึกษามาโหหน้าตามองหัวจดเท้าปุ๊บ and action
เออวันนี้ลุกได้อยู่นะ
ผมให้เวลาคุณ2 อาทิตย์คุณอยู่ไม่ได้หรอก ไม่ได้อะไม่ได้อะ
ตัวเล็กไงเรามันตัวเล็กตัวน้อยไงใช่ไหมเราก็เลยแบบ ไม่ได้เราไปสู้พี่เขาไม่ได้ไง
แหมโยนไมค์เลยนะ
จะเป็นครูสีเทียนได้ไหม
ลองดูครับได้เหรอ ให้ยังไงอ่ะ ผมไม่ใช่เมียคุณนะเหรอ
คิดไม่ถึงประโยคนี้เลยอ่ะลองได้
เอาอันนี้เลยเหรอ เอาแบบใน teaser เลยนะ
มองเฮ้ยเราต้องโยนเสื้อให้ เสื้อปะเสื้อนี้ใส่แล้วไม่ผิดกฎหมายเหรอถาม แล้วเราก็ตอบแล้วเราก็ตอบว่าไม่เป็นไรหรอกเมียพวกผมก็ใส่กันออกบ่อย ผมไม่ใช่เมียคุณ
เสื้อตัวนี้ใส่แล้วไม่ผิดกฎหมายเหรอ
เมียพวกผมก็ใส่ออกบ่อย
อะไร
มิกบอกไม่ได้
เขินอะไรเนี่ยยังไม่ทันอะไรเลยเขินอะไร
เมียพวกผมก็ใส่กันออกบ่อย
เอาใหม่เอา ผมไม่ใช่เมียคุณนะ
ผ่านไหมคะเนี่ย
ไม่ได้อ่ะเอิร์ธไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้อ่ะเราจะทำหน้าที่แบบเป็นเมียเขาดีหมายถึงว่าในเรื่องนะหมายถึงว่าในเรื่องแบบประโยคนั้นดีแล้วคุยประโยคนั้นดีแล้วดีแล้วดีแล้วครับ
ดีแล้วดีแล้วครับ
เหมาะแล้วเหมาะแล้วแบบเดิมเหมาะแล้วครับ
หมอแล้วใช่ไหมเอาไปเดี๋ยวหมอแล้วนะคะ
ทีนี้เขาก็ให้แบบว่าลอง spoil ฉากในซีรีส์ดูซิว่ามีฉากไหนเนี่ยที่แบบว่าจะทำให้เราแบบฟินกันบ้างหรือเปล่า ซึ่งคุณแบคทีเรียก็บอกว่าเขาก็ได้อ่านบทแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าหลายๆบทก็ทำให้รู้สึกแบบร้องไห้ไปด้วยได้เลยนะ ก็ร้องไห้หลายๆอารมณ์ อาจจะร้องไห้ด้วยความซาบซึ้ง อาจจะร้องไห้ด้วยความโศกเศร้า มีหลายอารมณ์ในเรื่องนี้ เสร็จแล้วน้องมิกก็พูดเหมือนกันว่าน้องมิกพอได้อ่านบทประพันธ์เนี่ย ก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบร้องไห้ไปกับหลายๆซีนเหมือนกันนะคะ ซึ่งพี่ออฟก็บอกว่าร้องไห้ก็ร้องไห้เหอะ แต่ว่าน้องมิ้งเนี่ยถามตลอดเลย พออ่านบทแล้วถามตลอดเลยว่า อันนี้ต้องถอดเสื้อจริงเหรอ อันนี้ต้องถอดเสื้อใช่ไหม ต้องถอดเสื้อจริงๆใช่ไหม พี่ออฟเขาก็เลยบอกว่ากังวลอะไร เอามิกกังวลอะไร บอกพี่เออซิว่ากังวลเรื่องอะไร จะได้คุยกันตรงนี้ไปเลยนะคะ ซึ่งน้องมิกก็เขิน เขินแบบเขินมาก
คือโดยรวมแล้วมันก็คล้ายๆกับบทประพันธ์เดิมนะครับแต่ว่ามันก็จะอาจสอดแทรกให้มันดูเข้ากับทางทีวีมากขึ้น หลายๆซีนนี้ก็ทำให้มิกร้องไห้ตั้งแต่ตอนอ่านเหมือนกัน
ไอ้ร้องไห้เมื่อไหร่เราต้องถามไอ้เอาว่าอันนี้ถอดเสื้อจริงเหรอพี่ออฟอันนี้ผมต้องถอดเสื้อไหมอันนี้ต้องถอดเสื้อไหมตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าก็ต้องถอดเดี๋ยวผู้หาเขาต้องมาเห็นเราถอดเสื้อผ้าเราก็ต้องถอด กังวลอะไรกังวลอะไรอ่ะพูดบอกเขาไปเลยเขาจะได้รู้ก่อนไปเลยว่าเรากังวลอะไร โอ้โหขนาดยังไม่ถอดยังเขินขนาดนี้ตอนถ่ายจะถ่ายได้ไหมเนี่ย
รักนวลสงวนตัวคุณเนาะ
ฮะ พูดไป
ผมเขินครับผมเขินแบบ เปิดมันแบบถอดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยมันเขินอ่ะ
ก็เข้าใจแต่มันต้องถอดเราต้องให้ภูผาเขายอมเห็นบ้าง
ไม่ใช่แค่ภูผาเห็นไงพี่
อะไรนะ
ไม่ใช่แค่ภูผาเห็นไง ทุกคนเห็นทุก
ชาวบ้านก็เห็นด้วย
แฟนคลับเห็น ชาวบ้านก็เห็น
แต่เดี๋ยวมันมีซีนที่เห็นกับภูผาสองคนก็มีนะ ถูกไหม ไม่รู้ล่ะเตรียมตัวเถอะยังไงก็ต้องแบบต้องให้เขาเห็นน่ะ ภูผาเราก็มี เราก็ต้อง เราก็มีเปลืองผ้าใดๆถอดผ้าถอดเรื่องตัวนี้นะไม่ถึงนะ
เหมือนแกล้งมิกกันอะเมื่อกี้
อันนี้คือ direction เรากำลังแบบ กำลังเงื้องะเงื้องะเงื้องะจะแขวนมุ้งหน่อย แขวนมุ้งแขวนมุ้งแขวนมุ้งไม่ถึงภูผายืนดูอยู่สักพักหนึ่งแล้วแบบไอ้หมอนี่ไอ้หนุ่มนี่มันทำอะไรนะงุดงิดงุดงิดงุดงิดแขวนไม่ถึงสักทีand action เฮ้ยเดี๋ยว มันต้องตัดสินใจไม่ได้ต้องตัดสินใจนานกว่านี้นะ เชือกมันต้องแตะนี่มันต้องไปจับต้องโดนปมเชือกต้องไปแตะให้ถึงเขา
โอเคโอเค
นะ ไม่ได้เหรออย่างนี้ ซาอ่ะมอง
พี่บิวนะพี่บิวนะ
ไม่รู้เอ้ยครูเทียนไม่ต้องรู้ and action ไป ไป action ไปเลย
คุณเทียนขย่งแล้วขย่งอีก
เนี่ยเป็นบ้างไหมเนี่ย
เอ๊ะนี่มันไม่น่าจะดีเราว่าต้องสะดุดเราว่าต้องแบบเฮ้ยหันกลับมาแล้วสะดุดเท้าปุ๊บเฮ้ยรับอะไรอย่างนี้ลองดู อันนี้น่าจะดีถ้าทางภาพแบบนี้น่าจะดีกว่า
เอาอีกนะ
สมมุติเราเปลี่ยนไงเอ้ยในการทำงานมันเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้ครับว่าพอเราทำกันไปแล้วเฮ้ยแบบนี้มันน่าจะดีกว่าใช่ไหมครูเทียนหันมาสะดุดจะล้มไอ้นี่ด้วยความแข็งแรงรับมัดอย่างนี้เลยเช่ลองดูมา
ได้ รับรับ รับไหวไหมอ่ะเดี๋ยว
เนี่ยแล้วก็ชอบไปกระซิบอะไรรู้กันอยู่สองคนแต่ตะกี้นะมา 5 4 3 and action ปั๊บอันนี้ซ้อมเลยเดินเข้าไปปุ๊บ
ใช่คุยกันอยู่สอง คน
เนี่ยเป็นบ้างไหมเนี่ย
เอ้ยหันมาตกใจตัวเล็กสะดุดล้มปุ๊บ ก็เห็นล้มเลย มันต้องล้มมิปั๊บอย่างนี้เลย
ไงครับ เอาล้ม
สมมติสามปุ๊บพลิกตัวหันกลับมาเจอปุ๊บสะดุดล้มปั๊บล้มมา
อ่ะล้ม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 ให้เขาหน่อย
ใช่แหละ
มีบอกเจ้าหนู
คนเขาก็อยากดูแค่นี้แหละ
มีบอกล้มแล้วนะล้มแล้วนะ
ล้มตั้งแต่แรกก็ขึ้นเรื่อง
ขอบคุณคุณออฟแล้วก็น้องเอิญน้องมิกนะคะ
ครูเทียน5 ปี
5 ปีที่แล้วค่ะ
อ๋อ5 ปีทำอะไรอยู่ม.6
ป
ไม่ใช่
.5 ขึ้นม.6 กำลังเรียนพิเศษเตรียมแอดมิชชั่นอยู่ครับ
รู้จักพี่เอิร์ธยังตอนนั้น
รู้จักแล้วรู้จักตั้งแต่ม.4 แล้ว
ไปรู้จักกันไง เรื่องนี้ดีกว่าเนี่ยเห็นไหมพอเราพูดเรื่องอะไรส่วนตัวของคนฮือฮาเขาไม่อยากรู้เรื่องนิทานพันดาวแล้วเขาอยากรู้เรื่องนี้
เฮ้ยใช่ใช่รู้จักแล้ว
อยากรู้เรื่องส่วนตัว
โต๊ะญาติเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ตรงไหนจ๊ะ เดี๋ยวลงไปถ่ายรูป
เราเป็นฝั่งเลยไหมคะ
เดี๋ยวลงไป จะแซวเห็นไหมเวลาพูดอะไรอย่างนี้แล้วคนเขากรี๊ดเราจะมายืนเงียบๆอะไรเล่า เอาใส่ซองตรงไหนนะครับเดี๋ยวลงทะเบียนเซ็น backdrop เดี๋ยวก็ถ่ายรูปกับบ่าวสาวด้านหน้าเวที
ยกญาติผู้ใหญ่เขาแก่
จริง
อะไรนะแต่กี้ลืมไปว่าไปรู้จักกันยังไงไหนเล่าซิ
รู้จักกันเพราะว่าเมื่อก่อนทำงานเคยทำงานกับพี่เอิร์ธอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปสนิทเพราะแบบ
เอิร์ธเป็นคนยังไงเอิร์ธเป็นคนยังไงเมาส์ซิ
ไม่มีอะไรพูดดีกว่า ก็น่ารักครับผม
กัดฟัน
ไม่พูดดีๆ
ก็ตอบให้มันเต็มปากเต็มคำ
พี่ก็ตอน
เรา
แบบตอนเจอแรกๆเราก็ไม่กล้าคุยไงแบบพี่ทำงานกับพี่เขาแต่พี่เขาก็แบบชวนคุยอย่างเงี้ยก็คุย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 ไปคุยมาสุดท้าย พี่เขาก็ชวนไปดูหนัง
เรายังจำเป็นอยู่ไหมข้างบนนี้ หรือว่าเราสามคนก็ไม่จำเป็นแล้วเบล
เราเป็นพยานค่ะ
เนี่ย
เออ
คุยกับแฟนๆบ้างก็ได้นะคะคุยกันด้วย
ไม่แต่แบบ
ชวนไปดูหนัง
สายตาตลอดเลยนะคะ
เอาก็เพื่อนกันก็ต้องไปดูด้วยกันได้ป่ะเออแค่นั้นเองใช่ป่ะ
ใช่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 
แล้วเรานึกไงว่าชวนเขาไปดูหนังมันยังไงเออ
ตอนนั้นเราวัยรุ่นไงเรา
ฮะ ชงไม่หยุด
อยากดูหนังแบบชวนคนนู้นคนนี้เนี่ยแล้วไม่มีใครว่าง
อ่า
แต่มีกว้าง
พอมิก แต่มิกว่างพอดีก็เลยโอเคไปกับน้องก็ได้ครับ
ว่าง อ่าแต่ก็ช่วงตอนนั้นมันดื้อไหมนิกดื้อไหม
ตอนนั้นไม่ดื้อเลยนะ
เอาใหม่ตอนนั้นนิกเป็นน่ารักแบบนี้ไหม อ้าวนิกไม่น่ารักเหรอผมพูดเลยผิดน่ารักไหม ตอนนั้นมิกน่ารักแบบนี้ไหม
ตอนนั้นก็เด็กๆครับใสๆไม่กล้าดื้อพอเวลามันสนิทกันมากๆครับ
เด็กๆเนาะ ใสๆนี่เคยเห็นรูปมิกใส่ชุดนักเรียนอะ
เป็นไงเป็นไง
เอ้ย ยุคนั้นก็ได้เหมือนกันเนาะใครเคยเห็นไหมเคยเห็นรูปมิกใส่ชุดนักเรียนไหม
เห็นที่ไหนคะคุณออฟ
ได้ไหมได้ไหม
เห็นที่ไหนคะคุณออฟในโทรศัพท์เออหรือเปล่า
ก็ได้อ่ะ ฮะ ไม่ในโซเชียลก็จะแบบไปเจอรูปแบบเอ้ยตอนนั้นหล่ออยู่ หล่อไหมคิดว่าตัวเองตอนนั้นเป็นคนหล่อไหม
ไม่อยู่แก๊งเลยนะครับอยู่แก๊งเลยนะ
ไม่เอาแซวน้องสิเอ้ยเราอะ
ไม่เอาก็ หล่อไหมพี่ก็ไม่
หน้าตาดีไหมตอนนั้น คิดว่าตัวเองนะมีคนจีบไหมมีคนจีบไหมอยากรู้ตอนนั้นมีคนจีบไหม
เฉยกลางๆมีบ้างมีบ้างตามภาษา
มีอยู่แล้ว เอาเนาะเราก็ไม่ได้แบบหน้าตาธรรมดานะพี่เอิร์ธหล่อไหมตอนเข้มขนาดนี้ไหมตอนนั้นเอิร์ธเข้มขนาดนี้ไหม
เข้มกว่านี้ใช่ไหมน้อง
เมื่อก่อน ก็เหมือนตอนนี้อะครับแต่ว่าโตขึ้นยิ่งหล่อไงโตขึ้นยิ่งหล่อ
เรายังจำเป็นอยู่ไหม
ไม่ค่อยแน่ใจแล้วค่ะตอนนี้
อันนี้ถามจริง เราไม่จำเป็นแล้วไหมตรงนี้ ตอนนั้นกับตอนนี้ตอนไหนหล่อกว่ากัน ก็ถ้าเกิดพูดอะไรแบบนี้แล้วเขาชอบเราก็ต้องพูดต่อไปถูกไหมใช่ไหม
ตอน ตอน
ใช่ค่ะ
มันหล่อคนละแบบอะครับ
ตอนนั้นตอนนี้ หล่อคนละแบบ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ตอนตอนนั้นหล่อหล่อแต่แบบมีแก้มแบบ chubby chubby อะก็เรียกเออเขาใช้คำนี้เปล่า
อ่า
baby fat มี
ดู มี
ใช่
อืม
แก้ม
ครับอืม
เออไม่เคย
ตอนนี้ก็กรอบหน้าชัดแบบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมันเต็มใช่เข้มขึ้นครับ
โตขึ้นเข้มขึ้น นะ ใช่
คือช็อตเนี้ยเคยเห็นใน TikTok เหมือนกันมีคนตัดมาแล้วบอกว่าเป็นช่วงที่พี่ออฟอะเขาถามใช่ไหมว่าเออตอนสมัยมัธยมอะน้องวีก็หล่อเนาะแบบมีคนมาจีบบ้างไหมแล้วเขาให้สังเกตสีหน้าพี่เอิร์ธก็คือหน้าพี่เอิร์ธพอน้องวิบอกว่าก็มีบ้างก็คือจากยิ้มยิ้มก็คือกลายเป็นไม่ยิ้มเลยแล้วก็มายิ้มอีกทีตอนที่แบบว่าเออถามว่าพี่เอิร์ธหล่อไหมอะก็รู้รอคำตอบก็ยิ้มไป
เออตอนที่พี่แบบตัดสินใจบอกมิกว่าเฮ้ยมิกได้เล่นเรื่องนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงไม่เคยถามเลยนะเนี่ยอันนี้ก็อยากรู้เนาะตอนนั้นอยู่ที่ไหนจำได้ไหมทำอะไรอยู่
ครับ จ
มันก็ต้องดีใจแหละมันต้องมี moment กรี๊ดคนเดียวบ้างเหรอวะใช่ไหม
ำอันนี้พูดได้ปะ
เอามีความลับกันอีกแล้ว
ขออนุญาตมีขออนุญาต
จบจบจบไม่จำเป็นละเรา
ได้ได้ได้
อ่ะจริงๆอ่ะก่อนที่พี่ออฟจะบอกมิกอ่ะคือ
ไม่จำเป็นละ มันแอบมาบอกแล้วเหรอ
มีคนขายข่าว
เลว เป็นคนเลวนี่เราเนี่ยฮะเราเชื่อใจได้ปะเนี่ยเฮ้ยยังไงเราเนี่ย
ไม่ที่ผมโทรไปหามิกอะ
อ่าฮะ
เหมือนเปอร์เซ็นต์ มันมีสูงว่าจะได้
อ๋อแปลว่าพี่ก็บอกเอิร์ธแล้วตอนนั้นว่าแบบพี่ชอบคนนี้
ใช่ครับว่าเรา หลังจาก cast มิกไปเราก็จะมีการคุยกันก่อนว่าแบบ
อ่าอ่าอ่า
คนนี้เป็นยังไงบ้างคนนี้เป็นยังไงบ้าง
เราก็คุยแบบว่าเอิร์ธถามจริงเอิร์ธเลือกเอิร์ธชอบใครที่สุดตั้งแต่ cast มาอะไรเงี้ยมันก็แบบเฮ้ยผมว่า
ใช่
มิกนี่
จริงๆจริงๆคนที่มา cast ก็เป็น character ตามแบบคล้ายๆบ้างแต่ไม่100%อะไรเงี้ยแต่พอมาเจอมิกเงี้ยรู้สึกว่ามัน
อือฮึ อ่าฮะ
ฮะ ครับมัน
มันใช่เลย
มันใช่เลย
ใช่มีความดื้อแล้วก็มันมีความแบบว่า ยังไงบอกไม่ถูก
ก็คือจริงๆแล้วที่พี่ไม่รู้คือนัดกันเองมาก่อนมีการส่งบทให้กันเองมาก่อนเนี่ยเหรอ
นะ ไม่ใช่
เส้นสายเหรอเราเป็นคนแบบส่งเส้นสายเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ออฟ
ไม่ใช่ โอเค ตอนนั้นยังไงพอรู้ว่าได้รับแบบดีใจไหมอยู่ที่ไหนยังไงจำได้ไหมอ๋อเท่ากับเอิร์ธบอกไปก่อนแล้ว
แต่ตอนที่รู้อ่ะ
อือฮึ
คือเอิร์ธก็บอกว่ามีโอกาสน่าจะสูงแต่เราก็ ชั่งใจไว้ว่าอาจจะไม่ได้ใช่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะณ
อืม
moment นั้นเลยครับจนพี่ออฟทักมาว่า
อ่าฮะ
ที่เลือกมิกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มิกก็จริงๆตอนนั้นมันมีความรู้สึกหลายหลายอารมณ์มากเลยเพราะว่า มันใหม่อ่ะพี่แล้ว
อ่าฮะ
ดูในบทก็โอ้โหยากแบบยากมากๆเราใหม่ด้วยเราเรียนหนักด้วยแล้ว
อืม
แต่เราก็ดีใจด้วย มันเป็นความรู้สึกที่แบบพูดยากมากเลยอ่ะ
ที่จริงเขาไม่น่าเก็บเก้าอี้ไปนะคือถ้าเราจะคุยนานแค่ไหนเราก็ อยู่ตรงนี้ไปต่อตรงนี้มา
ครับแต่ก็ หลักๆก็คือดีใจดีใจที่แบบ สุดท้ายเราได้ทำอะไรที่เราอยากจะทำ
ก่อนที่จะจบงานก่อนที่จะจากกันไปเนี่ยเขาก็ให้พี่เอิร์ธได้พูดถึงนิทานพันดาวเนาะว่าทำไมถึงแบบควรที่จะดูซีรีส์เรื่องนี้นะมันเป็นยังไงพี่เอิร์ธเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าทุกคนนะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะก็จะตกหลุมรักซีรีส์นิทานพันดาวเหมือนที่ผมตกหลุมรักอยู่ตอนนี้ก็คือคำพูดอ่ะก็ดูดีโรสก็ว่าพี่เอิร์ธพูดได้ดีเลยแต่สายตาคือตอนที่พูดอะรักซีรีส์นิทานพันดาวก็ไม่ได้อะไรพูดปกติแต่พอพูดว่าเหมือนที่ผมตกหลุมรักอยู่ตอนนี้สายตาไปมองคนข้างๆซึ่งก็คือน้องมิกคนก็เลยแบบแซวกันอะว่าแบบตกหลุมรักอะไรตกหลุมรักอะไรตกหลุมรักคนข้างๆหรอ
อีกอย่างหนึ่งคือ สภาพแวดล้อม
อืม
location ที่เราไปถ่ายกันอันเนี้ย
อืมอืม
ผมว่าถ้าทุกคนได้ดูอ่ะจะทำให้ทุกคนตกหลุมรักนิทานพันดาว
โอ้โห
ครับผมเหมือนที่ผมตกหลุมรักอยู่ตอนนี้จริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเรายัง
เดี๋ยว
พูดคำเดิมเรายังจำเป็นอยู่ไหม
ใช่ครับ ตกหลุมรักซีรีส์นิทานพันดาวครับ
เหมือนที่ผมตกหลุมรักอยู่ตอนนี้แล้วก็หันไปข้าง
happy happy แล้ว
มิก
ๆพี่เอ๋ย โมเมนต์คือแบบ โมเมนต์นี้คือแบบ ทั้งโมเมนต์ที่แบบว่าหุบยิ้มพอน้องบอกว่ามีคนมาจีบกับตอนที่บอกว่า อะไรอะ เหมือนที่ผมตกหลุมรักในตอนนี้แล้วก็มองไปที่น้องก็คือทำให้เริ่มคิดแล้วมีคนมาคิดแบบว่าแบบหรือจริงๆแล้วคือเอิร์ธชอบก่อนคือโรสอยู่ทีมมิกชอบก่อนนะแต่พอมาเจออย่างนี้ก็เริ่มคิดแล้วเอ๊ะหรือยังไง หรือจริงๆเขาชอบพร้อมกันอะใจตรงกันแต่ว่าไม่ได้บอกกัน เป็นไปได้ไหมค่ะสำหรับการย้อนกลับมาดูโมเมนต์ก่อนที่จะขึ้นดอยก่อนที่จะมาเป็นซีรีส์นิทานพันดาวนะคะโมเมนต์ของพี่เอิร์ธน้องมิกเนี่ยก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่มารับชมรับฟังก็ ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย